สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการเรื่องเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ปัญหาการพัฒนาโลกนะครับที่ไม่บูรณาการนะครับไม่เชื่อมโยงเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมแล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ มันก็ไม่สามารถเกิดสิ่งที่เป็นพัฒนาการที่ยั่งยืนได้นั่นเองนะมันปัญหาการพัฒนาโลกนะที่เป็นในทุกวันนี้นะครับ เกิดจากการมองแยกส่วน นะการมองที่ไม่สอดคล้อง นะทำให้เกิดเป็นช่องว่างนะเกิดเป็นรอยปริแยกนะครับระหว่างส่วนต่างๆทางเศรษฐกิจการเงิน การเมืองสังคมนะครับแล้วก็เทคโนโลยีแล้วก็สิ่งแวดล้อมมันเองนะมันไม่เป็น ไปตามเขาเรียกว่า ธรรมชาติที่มันควรจะเป็น นะแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะมนุษย์ทำสิ่งใด นะก็ได้รับผลสิ่งนั้นนะเป็นไปตามกฎแห่งการกระทำซึ่งเรียกว่ากฎแห่งกรรมนะแล้วก็กฎไตรลักษณ์นะทุกอย่างย่อมเป็นไปตามเหตุนั่นเอง ถ้ามนุษย์เนี่ยมองแยกส่วนที่ไม่สอดคล้องตามกฎธรรมชาติแล้วนะก็กำลังจะสร้างปัญหาใหญ่ให้โลกนะครับ ก็แล้วแต่ว่าแต่ละท่านมองเห็นไหมหรือแต่ละท่านเนี่ยพยายามจะมองเพียงแค่ด้านใดด้านหนึ่งเช่นมองทางด้านเศรษฐกิจการเงิน หรือมองเพียงแค่แค่ทางด้านการเมือง นะหรือมองเฉพาะเรื่องของสังคม หรือมองเฉพาะเรื่องของเทคโนโลยีนะหรือมองเฉพาะในเรื่องของมลภาวะ แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันสัมพันธ์เชื่อมโยงกันนะเพราะว่ากฎธรรมชาติเนี่ยมันไม่มีรอยต่อรอยตะเข็บหรอกฮะนะแต่ที่ชี้ให้เห็นเนี่ยตรงรอยต่อรอยตะเข็บ รอยปีแยกเนี่ยเป็นเพราะว่ามนุษย์นะเวลามองมองแยกส่วนเวลาพัฒนาพัฒนาแยกส่วนนะไม่สามารถพัฒนาบูรณาการนะไม่สามารถพัฒนาเป็นองค์รวมได้นั่นเอง อย่างเช่นนะครับนะสิ่งที่ผมมองเห็นมาในตลอดหลายทศวรรษเนี่ยนะคือว่าโลกของเราเนี่ยนะพยายามจะผลักดันนะพัฒนาทางเศรษฐกิจการเงิน นะด้วยระบบนะที่เรียกว่าทุนนิยมบริโภคนิยมนะครับและขับเคลื่อนผ่าน นะระบบกลไกทางการเงินนะจากธนาคารกลางต่างๆนะก็คือมีการนะที่พยายามใส่ทุนเข้าไปนะมีความพยายามนะที่จะ มีการไหลเวียนของทุนเข้าไปนะเพื่อ เขาเรียกว่าพัฒนานะในด้านเศรษฐกิจการเงินนะให้เกิดความมั่งคั่งนะการกระจาย ความร่ำรวยนะไปในส่วนต่างๆนะแต่ว่าสิ่งที่มีการพัฒนานะที่หนักเกินไปมากเกินไปทางเศรษฐกิจการเงินนะโดยใช้ ระบบ ทุนนิยมบริโภคนิยมแล้วก็ระบบการเงินในปัจจุบันเนี่ยที่เรียกว่า debt based system การใช้หนี้สินเป็นฐานในการพิมพ์เงินออกมา แล้วก็พยายามมุ่งเน้นผลักดันนะมาในตลอดหลายทศวรรษนะที่จะไปในทิศทางเช่นนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ นะเราก็จะมองเห็นปัญหาที่เกิดขึ้น จากการที่พยายามดึงโลกนะไปในส่วนหนึ่ง นะไปในทางด้านเศรษฐกิจการเงิน นะที่ไป เขาเรียกว่าโดดเด่นนะกว่าภาคส่วนอื่นนะกว่าภาคทางการเมืองทางสังคมนะมันทำให้สร้างปัญหา ปัญหาที่เกิดขึ้นนะจากระบบ นะครับเศรษฐกิจนะการเงินในปัจจุบันเนี่ยก็คือนะการเร่งนะการลงทุนการเร่งการกินใช้บริโภคนะที่มากเกินไปมันได้สร้างนะปัญหาเรื่องหนี้สิน เราจึงมองเห็นในหลายทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยนะหนี้สินนะกับ จี ดี พี โลกเนี่ยมันเริ่มไม่สัมพันธ์กัน คือปริมาณหนี้สินที่พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะรวดเร็วกว่าการเติบโตของรายได้ ของโลกเนี่ยมันเป็นสัญญาณบ่งบอกนะถึงการพัฒนาหนักไปด้านใดด้านหนึ่งที่มากเกินไป นะมีการพัฒนาทางเศรษฐกิจการเงินที่มากเกินไป วันนี้สินต่างๆเหล่านี้นะมันอยู่ในภาคส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางรัฐบาลนะทางเอกชน นะทางองค์กรบริษัทไม่ว่าจะเป็นขนาดใหญ่นะกลางเล็กหรือแม้แต่ในภาคครัวเรือนนะเข้าไปถึงประชาชน ซึ่งมองเห็นการพัฒนาเช่นนี้แล้วนะแล้วก็ กระแส นะของคนส่วนใหญ่เนี่ยนะก็ไปในทิศทางนี้ ทำให้หนี้สินเนี่ยมันท่วมทับไปทั่วโลกนะในภาคส่วนต่างๆตามที่บอกแล้วนะทั้งรัฐบาลเองเอกชน ทั้งภาคครัวเรือนประชาชนเอง มันส่งผลให้เกิดปัญหานะทางด้านการเมืองสังคมขึ้น โดยเฉพาะที่เรามองเห็นก็คือทางภาคสังคมที่ คนส่วนใหญ่เรียกว่าชนชั้นกลางชนชั้นล่างเนี่ย มีความสามารถในการพึ่งพาตนเองลดน้อยลงไปเรื่อยๆด้วยปัญหาหนี้สินต่างๆเหล่านี้นะทำให้หลายคนเนี่ย นะในที่สุดแล้วพึ่งพาตนเองไม่ได้เลย นะหลายคนจึงกลายเป็น ผู้ที่เขาเรียกว่า หลุดออกไปนะจาก ความเป็นอยู่นะมาตรฐานการดำรงชีวิตนะที่ กินดีอยู่ดีนะทำให้ความยากจนเนี่ย นะมันกระจายตัวสูงขึ้นนะทั้งที่ดูเหมือนว่าเรามุ่งเน้นพัฒนานะทางด้านเศรษฐกิจการเงินเนี่ยอย่างโดดเด่น แต่ปัญหาคือว่านะไอ้หนี้สินที่เพิ่มสูงขึ้นนะมันทำให้รายได้ ไม่ได้สูงตามนะแต่ว่ารายได้กลับไปกระจุกตัวนะปัญหาใหม่ที่สร้างขึ้นทางสังคมก็คือว่า คนรวยรวยขึ้น คนจนจนลงนะมีคนจำนวนมากนะส่วนใหญ่ในโลกที่พึ่งพาตัวเองเนี่ยได้ลดน้อยลงนั่นเอง หลายคนจึงสูญเสียทรัพย์สินนะกลายเป็นพวกคนไร้บ้านก็มี นะมันเกิดขึ้นทั่วโลกนะครับ ไม่ใช่เฉพาะเกิดขึ้นเฉพาะส่วนใดส่วนหนึ่ง ก็แต่ว่าระบบนะเนี่ยที่เราเร่งพัฒนาการเติบโตทางเศรษฐกิจการเงินนะแล้วก็รู้สึกว่าจะดีอกดีใจนะกับการที่นะเพิ่มนะการเติบโตทาง จี ดี พี เนี่ยแต่ไม่ได้มองเรื่องของการกระจายนะทางรายได้แล้วก็ความมั่งคั่งเลย ทำให้ผู้คนจำนวนมากนะครับนะยากจนลง นะขณะที่คนกลุ่มเล็กๆนะร่ำรวยมากขึ้นนะเกิดเป็นลักษณะเรียกว่า wealth gap คือช่องว่างทางความมั่งคั่ง ช่องว่างทางรายได้นะ เกิดเป็นเขาเรียกว่า wealth inequality นะ social inequality ความไม่เท่าเทียมทางสังคมสูงมากขึ้น นะเพราะฉะนั้นลักษณะของการมองแยกส่วนแบบนะครับ การที่ไม่มองบูรณาการทั้งหมดของการพัฒนาเศรษฐกิจการเงิน และเรื่องของการเมืองสังคมเนี่ยมันได้สร้างปัญหานะของการพัฒนาแบบนี้นะมันทำให้ ผู้คนในยุคสมัยเนี่ยดูเหมือนว่าความสุขเนี่ยนะจะลดน้อยลง นะจะมีความทุกข์นะความเครียด ความวิตกกังวล นะมากขึ้นมากขึ้นนะจากปัญหาเรื่องของหนี้สิน ปัญหาเรื่องของการกระจายนะรายได้ความมั่งคั่งนะในระบบเศรษฐกิจการเงินเช่นนี้นะครับ นะอันนี้รวมถึงว่านะกลุ่มทุนเองนะผู้ที่มีทรัพย์สินเงินทองนะที่อยู่ในกลุ่มยอดนะซึ่งแต่ละเป็นคนกลุ่มน้อยนะแต่ว่าถือทุนมากนะเพราะว่าในโครงสร้างไอ้ช่องว่างนะของความเหลื่อมล้ำมันสูง นะคนเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครอบครองทรัพย์สินเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลก ในขณะที่คนอีกครึ่งโลกนะฮะครอบครองทรัพย์สินเนี่ย นะไม่เท่าไหร่เองนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เกิดปรากฏนะครับนะในในกราฟที่เรามองเห็น เพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนนะครับของกลุ่มทุนเองนะในทางด้านเทคโนโลยีนะที่ไปอย่างรวดเร็ว นะไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆนะที่มานะครับมันทำให้โลกเนี่ยดูเหมือนว่า จะถูกขับเคลื่อนนะ ทางเทคโนโลยีเนี่ยด้วยเงินด้วยกลุ่มทุน นะที่มีทุนอย่างมากมายมหาศาล โลกเราจึงมีนวัตกรรมใหม่ๆนะที่เรามองเห็นนะเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ นะครับไม่ว่าจะเป็น Internet of Things นะไม่ว่าจะเป็น พวก robot หุ่นยนต์นะครับหรือว่าล่าสุดก็พวก Metaverse นะครับนะออกมาซึ่งดูเหมือนว่ามันเป็นไปได้และเกิดขึ้นได้ เพราะโลกนี้มันถูกทุนขับเคลื่อนนะถูกเงินทุนเนี่ยขับเคลื่อนนะแต่ปัญหาของมันก็คือว่ากลุ่มทุนที่ขับเคลื่อนเนี่ยนะที่ มันได้สร้างนะรอยปริรอยแยกนะที่ทางห่างออกจากกันทางสังคม นะคนจนที่เพิ่มมากขึ้นนะที่พึ่งพาตนเองได้น้อยลงนะซึ่งคนส่วนใหญ่คือชนชั้นกลางชนชั้นล่างเนี่ย นะกำลัง ตกอยู่ในสภาวะนะที่การพึ่งพาตนเองเนี่ยลดน้อยลงเรื่อยๆนะ มันสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับนะสำหรับมุมมองนะ การพัฒนาโลกนะในมุมมองบูรณาการเนี่ย สิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าการมองแยกส่วนนะคือมุ่งเน้นพัฒนาทางเศรษฐกิจการเงินนะแล้วก็มุ่งเน้นพัฒนาทางด้านนวัตกรรมเทคโนโลยีนะไปอย่างรวดเร็วในขณะที่มันเกิดรอยแยกเกิดช่องว่างทางการเมืองและสังคมนะกับคนอีกกลุ่มใหญ่ของโลกนะครับที่ความพึ่งพาตนเองลดน้อยถอยลงนะครับ รวมกับปัญหาใหม่ที่เกิดขึ้นก็คือปัญหามลภาวะนะปัญหาสิ่งแวดล้อม นะปัญหาเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางสภาวะภูมิอากาศโลกนะที่เราเห็นภัยพิบัตินะเกิดมากขึ้นมากขึ้น โดยเฉพาะนะไม่กี่ปีที่ผ่านมาเราจะเห็นปัญหาเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะซึ่งไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะเมื่อ สิบยี่สิบ ปีที่แล้วเริ่มเกิดมากขึ้นมากขึ้น นะเรื่องของภัยพิบัติน้ำท่วมที่เกิดขึ้นในประเทศที่เจริญแล้วนะอย่างในสหรัฐอเมริกาในทางยุโรปนะซึ่งเราเห็นน้ำท่วมมาแล้ว นะหลักทางวิศวกรรมการออกแบบสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะก็ไม่สามารถต้านทานฝน ปริมาณน้ำฝนนะที่ตกนะยังไม่เคยเป็นมาก่อน นะไม่ใช่เฉพาะในทางสหรัฐในทางยุโรปนะในเอเชียเราในจีนนะแม้แต่ในบ้านเราก็เห็นมาแล้วว่าปัญหาการเปลี่ยนแปลงทางสภาวะภูมิอากาศโลก ทั้งฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า น้ำท่วมน้ำแล้ง สร้างความเดือดร้อนนะไปในคนส่วนใหญ่ทั่วโลก นะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือสัญญาณที่ผมมองเห็นว่า นะมันเป็นปัญหาการพัฒนาโลกที่ไม่บูรณาการ การมุ่งเน้นพัฒนาทางเศรษฐกิจการเงินหรือการมุ่งพัฒนาทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมนะของกลุ่มทุนนะกลุ่มอิลิทนะ กลุ่มผู้นำเนี่ยนะไปโดยที่ไม่มององค์รวมนะไม่สามารถมองบูรณาการนะการพัฒนาที่ไปคู่กันทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมแล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์โลกเนี่ยอย่างสมดุล อย่างสอดคล้องนะตามกฎธรรมชาติคือกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์ คือพูดง่ายคือเราทำบางสิ่งมากเกินไปในขณะที่ทอดทิ้งบางสิ่งที่ไม่ได้ทำหรือไม่ได้ดูแลนะมันปัญหาต่างๆเหล่านี้ นะบางทีหลายครั้งหลายหนนะครับมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามแผนนะของผู้นำหรือกลุ่มทุนทั้งหลายนะครับ ไม่งั้นแล้วโลกใบนี้นะมันก็คงไม่เกิดไซเคิลหรือวงรอบวัฏจักรนะซ้ำๆ boom bust boom bust ก็คือเกิดความรุ่งเรืองแล้วก็ตกต่ำรุ่งเรืองแล้วก็ตกต่ำเป็น cycle ซึ่งมีค่าเวลาที่ค่อนข้างคงที่นะซึ่งในรอบนี้ผมก็บอกแล้วว่าการเปลี่ยนแปลงนะครับในรอบ เก้าสิบ ปี หนึ่งร้อย ปีนะ cycle มันกำลังจะจบลงแล้วเข้าสู่ cycle ใหม่ นะเพราะฉะนั้นการที่ไม่ได้มององค์รวมนะที่สอดคล้องกับธรรมชาตินะครับอาจจะสร้างปัญหา นะให้โลกได้นะ แล้วก็ปัญหาการพัฒนาโลกที่ไม่บูรณาการไม่เชื่อมโยงเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกที่ยั่งยืนเนี่ย นะมันเกิดรอยปริรอยแตกมันจะสามารถเกิดแรงบีบอัดระหว่างแต่ละภาคส่วน นะทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปตามไซเคิลนะมันไม่ได้เป็นไปตามใจอยาก นะของบรรดากลุ่มทุนนะของผู้นำทั้งหลายนะ ถ้ากลุ่มทุนผู้นำทั้งหลายไม่เข้าใจนะการมองบูรณาการนะไม่เข้าใจการมองที่ไม่แยกส่วน นะครับ ก็จะสามารถเข้าใจและพัฒนาโลกนี้ไปอย่างยั่งยืนแต่ถ้าเกิดมองแบบแยกส่วนก็จะเป็นปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะและไม่สามารถหลีกเลี่ยงไซเคิล นะการเปลี่ยนแปลงนะของธรรมชาติได้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับเข้าร่วมกลุ่ม ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับนะซึ่งจะมีการพูดคุยกันรายสัปดาห์ในช่วงบ่ายวันอาทิตย์นะครับประมาณบ่ายสองถึงบ่ายสาม นะก็เป็นการพูดคุยกันผ่านแอปพลิเคชันชื่อ Whoop Meeting นะครับก็จะเป็นการพูดคุย รอบด้านทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะซึ่งในเบื้องต้นก็รับประมาณสามร้อยท่านเท่านั้นนะครับก็สามารถสมัครเข้ามาได้ไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับสมัครโดยการส่งชื่อนามสกุลจริงอายุอาชีพของท่านนะครับเข้ามา เข้ามาในอีเมล address ผมนะครับอย่าส่งเข้ามาใน ไลน์ นะฮะ ถ้าท่านส่งเข้ามาใน ไลน์ และส่งข้อมูลไม่ครบก็ต้องรบกวนนะท่านส่งเข้ามาใหม่ ส่งเข้ามาในอีเมล address ผมนะครับ ArjarnSek สิทธิ์ แอท จีเมล ดอท คอม นะครับท่านที่ เข้ากลุ่มก็จะได้รับสิทธินะพิเศษนะในการได้รับ Meeting ไอ ดี กับ Meeting Password ในการเข้าประชุมรายสัปดาห์นะครับ ก่อนการประชุม สิบห้า นาทีนั่นเองในเบื้องแรกนะครับผมก็จะนำ Meeting ไอ ดี Meeting Password มาแปะไว้ในชุมชนของ YouTube นะแต่ในอนาคตนะก็จะไม่ได้ทำนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการร่วมสนับสนุนช่องผมแล้วก็ชุมชนของผมก็สามารถทำได้นะครับตามอัธยาศัยนะตามเลขที่บัญชีนี้นะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ